สีเทาค่ะ สิบเอ็ด คันค่ะเรียนเชิญค่ะ ผู้โชคดีท่านที่หนึ่งนะคะ คุณสุรชัยคอนสูงเนินค่ะ มาพรพาณิชย์จำกัดค่ะ
วันนี้ผมมาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับในการจับสลากรายชื่อผู้โชคดีนะครับเขาจองตัว Suzuki Jimny ไว้ที่งานมอเตอร์โชว์นะฮะแล้วก็จองกันแบบล้นหลาม วันนี้ก็เลยต้องมาจับสลากกันเพราะว่าล็อตแรกเนี่ยทาง Suzuki บอกว่ามี ห้าสิบ คัน แล้วตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหารระดับสูงของ Suzuki นะครับพี่วัลลภสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพรหมินทร์ครับ
คือ รอบนี้เป็นรอบที่สองที่พี่นำจิมนี่เข้ามาขาย feedback ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มันไม่ตกลงเลยเหรอ
หลายท่านคงจำได้ว่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับในงานมอเตอร์โชว์เราได้ทำการเปิดจองแล้วก็จำหน่ายไปทั้งสิ้น เราได้โควต้ามา หนึ่งร้อย คันในขณะนั้นนะครับ ก็หมดภายในระยะเวลาเพียง ห้า วัน ซึ่งแน่นอนครับ หลังจากที่เราได้ทำการร้องขอโควต้าเพิ่มเติม แล้วก็ทำเอ่อเรื่องของแผนการตลาดในการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง เราได้โควต้าครั้งนี้มา ห้าสิบ คัน เราประเมินแล้วครับว่าถ้า ห้าสิบ คัน แล้วมีการเปิดจำหน่ายโดยการใครจองก่อนได้ก่อนเนี่ยผมว่าจะต้องมีปัญหาแน่นอน ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับสิทธิ์ที่เท่าเทียมกัน ซึ่งวันนี้ก็เป็นพิธีที่ดีมากเลยนะครับ ที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้เท่ากันหมดนะครับ แล้วก็โปร่งใส ห้าสิบ คันนี้ก็ทำการจับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะทำการประกาศในเย็นนี้ด้วยนะครับ
กระแสจิมนี่เนี่ยไม่น่าเชื่อนะพี่ คือเป็นรถนำเข้า รถก็คือในเมืองไทยมันมี SUV แบบเครื่องแรงๆเลย เครื่องดีเซล สองพันแปด เครื่อง สามพัน เทอร์โบ
ครับ
แต่จิมนี่เครื่องเบนซิน พันห้าร้อย ขับเคลื่อนสี่ล้ออีก
ครับ
นะครับ ราคาเราก็เคาะก็ไม่ได้ถูกนะ
ครับ
เออมันมันเพราะอะไรพี่ทำไมมันถึง
จริงๆจิมนี่เป็นรถที่แสดงถึงตัวตนที่แท้จริง แล้วก็เป็นบุคลิกที่โดดเด่น ผมว่าคนที่ซื้อเนี่ยเป็นคนที่มีความ บุคลิกที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดก็จะมีสินค้าที่หลากหลายกันไป บางท่านก็จะมีบุคลิกที่อยากจะได้รถครอบครัว หรือแม้กระทั่งบุคลิกที่อรรถประโยชน์ในการใช้สอยที่มาก แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของบุคลิกที่เป็นคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ หรือคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยยังไงจิมนี่ต้องมาเป็นเบอร์หนึ่ง เหตุผลก็คือว่านอกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยทั่วโลกเองก็ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับจนขนาดนี้ก็ยัง back order อยู่ แต่ในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องรับอานิสงส์จากตั้งแต่เมื่ออดีตเนี่ยที่รถ สี่คูณสี่ ของซูซูกิเนี่ยเป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นแคริบเบียนจิมนี่เดิมที่ในอดีตและรวมถึงหลายๆตัวในทั่วโลกเนี่ยทำให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าถ้าขับ สี่คูณสี่ เนี่ยซูซูกิจิมนี่ต้องเป็นเบอร์เบอร์ต้นๆในการเป็นตัวเลือกนะครับเพราะฉะนั้นราคาในการนำเข้าแล้วก็รวมถึงราคาจำหน่ายเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่จอง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ท่านเนี่ยเข้าใจดีว่าต้นทุนในการนำเข้าและรวมถึงราคาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของมันนะครับและรวมถึงมูลค่าในการในตลาดรถยนต์มือสองตอนนี้ก็ถือว่าสูงมาก ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมคนถึงไม่กังวลในการจองกันนะครับ
สัมผัสลูกค้ากลุ่มแรกไปแล้วนะฮะแชร์ให้ฟังได้ไหมที่พี่บอกว่ามันมีความเป็นหนุ่มสาวเขาหนุ่มสาวคืออายุเหรอแบบผมแบบเราเราท่านๆหรือว่าเป็นยังไงลูกค้าของกลุ่มแรกร้อยคันเนี่ยครับ
เอ่อคำว่าหนุ่มสาวก็คือ young at heart ครับ ก็คือว่าจริงๆมีหัวใจที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ลุยๆนะครับ แล้วก็บุคลิกที่โดดเด่นแล้วก็ไม่ได้ตามใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความอ่าผู้นำในเรื่องของทางความคิดในระดับหนึ่ง กลุ่มแรกนี่ชัดเจนเลยนะครับ ในเรื่องของ character หรือว่าเรื่องของอาชีพเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแนวเอ่อ entertainment ศิลปะ และก็เป็นผู้นำองค์กรนะครับ ก็หลายๆท่านที่เราเห็นเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการเป็นส่วนผสมที่ดีสำหรับกลุ่มลูกค้าของ SUZUKI ที่ทุกๆท่านทราบใช่ไหมครับว่าเราเองเป็นเอ่อผู้นำในการผลิตรถยนต์ Eco Car เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอันจิมนี่จะชัดเจนเลยว่ามาเติมส่วนผสมอ่าระหว่าง Eco Car รถครอบครัวก็คือ MPV Ertiga เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ
คือเราขายรถ Eco Car รถครอบครัวราคาไม่เกินล้านอยู่ นั่นแสดงว่าลูกค้าจิมนี่เนี่ยเขาก็รู้จัก SUZUKI ประมาณนึงขายรถราคาล้านหกล้านเจ็ดเขาก็ซื้อ เออ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าแฟนพันธุ์แท้แล้วก็จริงๆ Suzuki Jimny ก็ไม่อ่าไม่ต้องอธิบายในหลายๆด้านเพราะว่าลูกค้าเองก็รู้จักแล้วก็เห็นในเรื่องของสมรรถนะอ่าเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็หลงใหลในเรื่องของละอ่าภาพลักษณ์แล้วก็รูปลักษณ์ด้วยนะครับ
Suzuki Jimny เนี่ยมีผู้นำเข้าอิสระนำเข้ามาเหมือนกันขายแพงกว่าพี่ด้วยนะเรื่องนโยบายในการ service อย่างรถ SUZUKI ปกติเราก็เอาเข้าศูนย์มันก็ไม่กี่บาทเนาะเราอยากก็เอาเข้าศูนย์บริษัทแม่มันไม่ต้องถกเถียงอย่างถ้าเป็นค่ายอื่นเป็นรถยุโรปอย่างเงี้ยรถราคาแพง service ทีนึงค่าแรงก็แพงแต่ของ SUZUKI เนี่ย ถ้าเกิดเขาซื้อจิมนี่จากเจ้าอื่นมาช่วงที่เรานำเข้ามาร้อยคันหมดก็มีคนเอาเข้ามาทีละคันสองคันเรา service ยังไงครับนโยบายตรงนี้
จริงๆเราไม่เคยมีความคิดที่จะไม่ service เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถยนต์ขอให้เป็นรถ SUZUKI ในประเทศไทยนะครับ ถึงแม้จะเป็นผู้นำเข้าอิสระก็ตามเนี่ยเราเองก็ยินดีที่จะให้บริการเทียบเท่ากับที่เราจำหน่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้า SUZUKI ทุกท่านสบายใจได้นะครับ ขอให้ท่านเป็นลูกค้า SUZUKI ครอบครัว SUZUKI เราดูแลทุกท่านนะครับ
ก็นำรถเข้ามาลงทะเบียนนะครับ มามาเป็นลูกค้า SUZUKI สาขาไหนก็ได้แล้วอย่างเรื่อง ค่าแรงนโยบายบางที่เนี่ยถ้าบริษัทแม่ไม่นำเข้ามา เขาจะคิด dealer หรือศูนย์บริการเขาจะคิดค่าแรงคูณสองอย่างเงี้ยค่ายอื่นนะครับค่ายญี่ปุ่นอื่นของ SUZUKI เป็นยังไงครับนโยบายพวกนี้มีค่าแรกเข้าหรือค่าแรงพิเศษค่าอะไรที่แบบพิเศษไม่มีส่วนลดอะไรไหมถ้าอย่างจิมนี่เนี่ยชัดเจนที่สุดมันมีคนนำเข้ามาแล้วลูกค้าก็ซื้อไปแล้วเนาะนะฮะนโยบายตรงนี้เป็นไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยข้อแรกก่อนนะครับว่าเรื่องของความจุกจิกหรือเรื่องของการ maintenance ถือว่าน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนตรงๆว่าค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็ถือว่าต่ำมากอย่างที่คุณพรหมินทร์เรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นค่าแรกเข้าค่าอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับแต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามเงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้องใช้ของของในศูนย์เท่านั้นใช้ของแท้เท่านั้นแน่นอนครับตามมาตรฐานทุกอย่างแต่ไม่มีอะไรพิเศษกว่านั้นครับ
ก็น่าจะสบายใจสังคมจิมนี่ gen เนี่ยไอ้ gen ใหม่เนี่ยตอนนี้เขาเหนียวแน่นกันไหมครับสำหรับคนที่ เห็นรถสวยในงานมอเตอร์โชว์แล้วลงทะเบียนได้ไปเนี่ยในล็อตห้าสิบคัน ที่ผ่านมาพี่น่าจะสัมผัสแล้วพอมีข้อมูลอยู่เขาเหนียวแน่นกันไหมครับร้อยคันแรกของพี่เนี่ย
ครับ จริงๆกิจกรรมของ Suzuki Jimny เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นที่น่ารักด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมมีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมสังสรรค์และรวมถึงกิจกรรม ซี เอส อาร์ ประจำเลยนะแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากในการขับเป็นขบวนใหญ่ๆแล้วก็ไปร่วมทำบุญกันผมเชื่อว่าอีกห้าสิบท่านที่กำลังจะเป็น Suzuki Jimny Family นะครับในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งแล้วก็ image ที่ดีของ Suzuki ของเราด้วยนะครับ
มีอะไรจะฝากถึงห้าสิบคนนี้ไหมครับที่เขาโชคดีมากเพราะว่าแข่งขันกับคนเกือบ สองพัน คน
ก็จริงๆก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับรวมถึงท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในวันนี้ด้วยนะครับต้องขออภัยอย่างสูงนะครับที่เราทำดีที่สุดนะครับที่จะทำให้ทั้งห้าสิบท่านได้รับรถเร็วที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราจะแจ้งกำหนดการทุกอย่างให้ชัดเจนโดยจะมีการติดต่อกับท่านไปหลังจากที่จบงานนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในวันนี้เนี่ยเราพยายามว่าถ้ามีโควต้าเหลือเมื่อไหร่นะครับเราจะพยายามเร่งแล้วก็พยายามจำหน่ายให้กับท่านที่ได้รับสิทธิ์อันดับถัดถัดไปนะครับ
ก็ที่จับสลากไว้เนี่ยในปีนี้ยังไม่ได้ทิ้งเกิดมี ขอไปห้าสิบได้มาห้าสิบห้า ห้าคันนั้นก็ไม่ได้จับหมายเอารายชื่อสำรองนี้แหละ
ถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนได้รับสิทธิ์ มากที่สุดแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้รับสิทธิ์ถ้ามีโควต้ามากขึ้นเราก็จะพยายามจับขึ้นอีกนะครับ
ครับก็ยินดีกับคนที่ได้จิมนี่ล็อตนี้ไปนะครับก็ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหม จ่ายภาษีทำนุบำรุงประเทศเยอะมากคือใจนะใจล้วนๆเลยนะคือซื้อรถนำเข้าอ่ะแล้วแบบอย่างจิมนี่อ่ะเออมัน
ครับ
ใจนะต้องต้องรักมากนะพี่
ก็จริงๆก็ความรักความชอบมันไม่มีราคาอยู่แล้วนะครับความรักความชอบแต่ละบุคคลเนี่ยมันตีค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะซื้อรถสิบล้านเพราะว่าเพียงเพราะความชอบก็ได้หรือจะสองล้านหรือจะสามล้านไม่มีราคาที่กำหนดแต่สิ่งที่สำคัญก็คือขับแล้วมีความสุขหรือไม่นั่นคือคำตอบนะครับ
ครับ ครับ ก็ยินดีกับทั้งห้าสิบท่านนะครับแล้วก็ผมอยากจะบอกว่า SUZUKI เขาพยายามทำให้มันแฟร์ที่สุดนะวันนี้ได้เห็นบรรยากาศนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปแล้วก็ฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่วรบก็คือ ผมมาเป็นคนกลางคนหนึ่งนะฮะมีการจับสลากเลือกลูกบอลก่อนว่าคุณจะได้จับ จิมนี่สีไหนนะครับแล้วก็สุ่มนะฮะรายชื่อเนี่ยพิมพ์มามี เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
ตรวจรอบแรกก่อน
เป็นคนกลางนะครับมาตรวจรายชื่อแล้วก็ดูวิธีการต่างๆนะพยายามทำให้แฟร์ที่สุดเพราะว่ายุคนี้นะออนไลน์มีแต่ข้อครหาอันนี้ก็เลยทำให้มันแฟร์ที่สุด
ครับ
เท้าความหน่อยรอบได้รอบที่แล้วมันวิธีอะไรพี่
เราใช้วิธีการ online booking นั่นหมายความว่าท่านที่เอ่อพิจารณาหรือว่าตัดสินใจได้รวดเร็วกว่าก็จะได้รับสิทธินั้นไป
อื ม
ซึ่งแน่นอนว่าในทางธุรกิจเนี่ยบริษัทก็ได้รับประโยชน์เต็มๆในการที่สามารถจำหน่ายได้อย่างรวดเร็ว แต่ในความยุติธรรมและเรามองถึงเรื่องของความเท่าเทียมของสำหรับท่านที่จำเป็นที่จะต้องขอมาดูรถก่อน
อืม
หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วมองไม่เห็นรถเนี่ย
อ่า
ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าน่าน่าเข้าใจว่าควรจะต้องให้โอกาสเขาได้ศึกษาในระดับหนึ่งแล้วค่อยแล้วถึงเปิดโอกาสให้จองถึง สิบสอง วันนะครับ
อืม ก็มีคำถามแน่นอนไงอ้าวแล้วรอบที่แล้วทำยังไงคือมันก็เรียนรู้กันไปนะครับ
แต่จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ
แต่
เพราะรอบที่แล้วก็ทำเหมือนกับทุกๆค่ายที่เขาทำกันก็คือเปิดจองออนไลน์แล้วก็ถ้าหมดก็ปิดนะครับแต่ว่าเรามองว่าความต้องการเนี่ยมันมีอย่างที่วันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามี
ครับ
ห้าสิบ คัน แต่ความต้องการมีถึงเกือบ สองพัน ก็นั่นก็แปลว่า หนึ่งต่อ สี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีถึง สี่สิบ เท่าที่คนอยากจะได้รับรถ เราก็เลยต้องทำให้ทุกคนเนี่ยสบายใจครับ
อืมได้ครับก็ขอบคุณนะครับพี่ลบขอบคุณครับขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง DriveAutoBlog นะครับวันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ